สวัสดีครับผมเพชรสาริตหมูปิ่งมิวสิคครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็สองอาทิตย์ครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ก็ซ้อมที่บ้านด้วยที่ค่ายด้วยครับ
อืมช่วงแรกซ้อมอยู่ที่บ้าน
อ่าช่วงแรกซ้อมที่ค่ายครับแล้วก็ไปซ้อมที่บ้านใกล้วันก็มาซ้อมที่บ้าน
อืม อ๋อแล้วเข้ามาเข้าค่ายซ้อมได้กี่วัน
ก็อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างในค่าย
อ๋อในค่ายไม่ค่อยมีครับมีมีมีที่บ้าน
อืมแล้วตอนมาในค่ายแล้วเราไปปล้ำกับใคร
ไอเพชรเอกครับ
อืมก็คือแบบน้องมวยน้อยลง
ครับผม
แล้วร่างกายเป็นไงคิดว่าได้ไหม
ก็ได้ครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับผม
อืมแล้วอย่างวันนี้เราเจอกับ เอ่อ สิงห์นคร ใช่ไหม
ครับ
แล้วเรา ไอ้นี่ป่ะเคยเจอเขาไหม
ไม่เคยครับ
แล้ว เราได้ศึกษาเกมงานต่อยกันมาป่ะ
ก็ศึกษาอยู่ครับ
อืมเขามวยสไตล์อะไร
เอ่อ ลูกฝีมือครับ
อืมแล้วเราวางเกมวางแผนไงอย่างวันนี้
ก็ต่อยตามเกมครับ
ไปตามเกมเรานะเราหยุดต่อยไปกี่เดือน
ก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ
ถึงปีป่ะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงวันนั้นไฟต์สุดท้ายเราเจอไว้ใคร
สุดท้ายเจอเพชรเดชหรือเดชเพชรนี่แหละ
อืมเป็นไง
ก็แพ้น็อกไปครับ
แพ้นอกไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสอง
แล้ววันนี้ต่อยร้อย
ร้อยแปด
มีปัญหาน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่จะมาเกินหรือมาขาด
มาเกินหน่อยๆครับ
เกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ประมาณ จุดห้าครับ
จุดห้าจุดหกได้
ครับผม
อืมอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ไม่รู้ครับ
ถึงร้อยป่ะ
ถึงอยู่
ถึงอยู่นะเราคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมเพชรสาริตเต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนนะวันนี้ไม่ใช่วันที่เคยต่อยมาแล้ว
ครับผม ครับผม
ต้องมาดีกว่าเดิม
ครับ
โอเคขอบคุณน้องชายครับ